สวัสดีค่ะ 11 HIGH-LOW Production นะคะ ช่วงเลาะเต๊นท์ฟาร์มดังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่เต็นท์ของน้องเมย่านะคะ เป็นวัวของโชคเนรมิตฟาร์มนะคะ เดี๋ยวจะพามาชม ตอนนี้อยู่กับเสี่ยเกอร์นะคะ เสี่ยเกอร์จะพาน้องเมย่าออกไปเดินข้างนอกนะคะ น้องอาจจะตื่นตื่น <laughs> ตื่นตื่น นี่คือสนามแรกของน้องใช่ไหมเกอร์
ครับผม
น่าเป็นสนามแรกนะคะ จูงน้องออกมานะ มานี่แล้วลูกเมย่ามานี่แล้ว นี่น้องเมย่านะคะ เป็นวัวเพศเมียนะ เอาเอาขยับมาอีก สวย ดูวัวเหรอ ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบอืมชอบ ขยับออกมาอีกก็ได้ ได้ไหม ไป
เนี่ยเดิน
เร็ว อึ๊บ อย่ามันดิ
เดินเดิน
โอเค โอเค สำหรับวัวตัวนี้นะคะ ก็เราก็รู้จักชื่ออยู่น้องชื่อน้องเมย่านะคะ เป็นลูกของตัวไหนนะคะน้องเกิด
เป็นลูกของทองแท้ครับ
อ่า แม่สายไหนคะ
แดงกาฬสินธุ์ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุสิบเดือนครับ
อ่า วันนี้น่าจะมาประกวดใช่ไหม
ครับ
โอเค วันนี้มาประกวดนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนแบบ อยากจะได้แบ่งไหมคะ
แบ่งครับตัวนี้แบ่ง
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้บอกได้ไหม
ก็เปิดไว้ที่สองแสนครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้นะคะสำหรับตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า <laughs> แต่คาดว่าจะไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่า มีคนมาท้าบทามแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ชมน้องนะ สำหรับก็ชอบอะไรในในตัวของน้องเมย่า
ตอนนี้ก็ ลำทรงเอ่อ เอ่อในกล้ามเนื้อ
อืม
เขาเลี้ยงมามั่นมาก็เลยชอบสไตล์นี้
อ๋อชอบชอบวัวหูสไตล์บาร์มันใช่ไหม
ครับ
<laughs> กระทู้ขาดีนะคะคนเดี๋ยวดูกระทู้น้อง กระทู้ขาใบหูหน้าก็สวยนะ เหมาะที่จะเป็นแม่บล็อกที่ดีนะคะ ตัวนี้ลูกทองแท้นะคะ ทองแท้เป็นสายมาริโอ สีดีมากๆเลยนะคะ นี่ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะ ได้น้องนะคะ ไปพัฒนาต่อนะคะ ติดต่อเสี่ยเกอร์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับสองหกหนึ่งห้าห้าสองเก้า
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยเกอร์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ